การตรวจความหนาแน่นของกระดูกด้วยเครื่อง dexa Scan ใช้ในเรื่องของการประเมินภาวะโรคกระดูกพรุน ภาวะกระดูกบาง ใช้ในการติดตามการรักษาของโรคกระดูกพรุน และสามารถประเมินโอกาสการเกิดกระดูกหักได้ในอนาคต ข้อบ่งชี้ของการตรวจความหนาแน่นของตัวกระดูกด้วยเครื่อง dexa Scan เช่น ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป หรือเพศชายที่มีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป หรือผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่า 50 ปี แต่มีข้อบ่งชี้ร่วมข้อใดข้อหนึ่ง เช่น มีโรคประจำตัวเรื้อรังที่จำเป็นต้องได้รับทานยาเป็นเวลานานๆ เช่นสเตียรอยด์หรือยากดฮอร์โมน มีประวัติดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่เป็นจำนวนมาก หรือเพศหญิงที่ถูกตัดรังไข่ทั้งสองข้าง หรือเพศหญิงที่หมดประจำเดือนก่อนอายุ 45 ปี รวมทั้งผู้ป่วยที่มีประวัติความสูงลดลงมากกว่า 4 เซนติเมตร การแปลผลความหนาแน่นของตัวกระดูก ในปัจจุบันเราจะดูที่ค่า T-score และอายุของผู้ป่วยเป็นหลัก ถ้าผู้ป่วยมีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป เราจะใช้เกณฑ์ T-score ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ -2.5 เป็นการวินิจฉัยภาวะกระดูกพรุน และถ้า T-score น้อยกว่า -1.0 จะวินิจฉัยผู้ป่วยมีภาวะกระดูกบาง ซึ่งถ้าผู้ป่วยมี 2 ภาวะนี้จะแนะนำให้ตรวจรักษาและติดตามการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การตรวจ dexa Scan มีข้อดีคือสามารถจะตรวจได้อย่างรวดเร็ว มีความปลอดภัยสูง และราคาค่าใช้จ่ายไม่แพง
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล